มาปางก็ต้องขอขอบคุณโครงการ Makeover ห้า สาว ห้า ปัญหาผิว by ราชเทวีคลินิกมาก ๆ เลยล่ะค่ะ เพราะว่าจากเดิมทีนะคะที่มาปางเนี่ยมีปัญหาผิวหมองคล้ำนะคะ แต่พอมาเข้าร่วมโครงการเนี่ยมีคนทักเลยล่ะค่ะ ว่ามาปางเนี่ยมีผิวหน้าที่ใสขึ้นขาวขึ้น และที่สำคัญนะคะ พวกฝ้ากระริ้วรอยต่างๆของมาปางก็หายแล้วก็จางลงไปอีกด้วยล่ะค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เปิดโอกาสดีๆให้กับมาปาง มาเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าใหม่ของมาปางให้ขาวใสขึ้น ขอขอบคุณด้วยค่ะ
ถึงคิวของตำรวจหญิงของเรากันดีกว่า การรักษาปัญหาผิวหน้าไม่กระชับของเธอ ซึ่งพ่วงมากับริ้วรอยตีนกา ไฝ ฝ้า กระ สิว แม้จะมีปัญหาหลายอย่าง แต่ก็ไม่เป็นปัญหา เพราะคุณหมอของเราใช้วิธียิงเลเซอร์ เอ็น ดี แยก เพื่อกระตุ้นผิวหน้าตามมาติดๆด้วย ไอ พี แอล ก่อนปิดท้ายด้วย Dermacool Treatment และ Eye Relaxing Treatment จึงแก้ไขได้ทุกปัญหาเยี่ยมไปเลยค่ะ
จากปัญหาผิวหน้าไม่กระชับนะคะทำให้ไม่มีความมั่นใจตอนนี้ผิวหน้ากระชับเด้งดึงเลยค่ะ มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น ก็รู้สึกดีที่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะ เพราะว่าทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ย กล้าที่จะแต่งหน้าหรือว่าถ่ายรูปมากขึ้นจากที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยที่จะแบบถ่ายหน้าเนี่ยจะต้องมีการเอียงหรือทำมุมให้ได้แบบว่า ในจุดที่ไม่หย่อนคล้อยนะคะ แต่ตอนนี้ปัญหาหย่อนคล้อยได้หายไปแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ โครงการ Make Over ห้า สาว ห้า ปัญหาผิว by ราชเทวีคลินิกค่ะ
และสาวโน้ตกับปัญหาริ้วรอยแห่งวัยของเธอ รายนี้น่าเป็นห่วงที่สุด เพราะคุณหมอวินิจฉัยว่าเธออาการหนักเลยทีเดียว นอกจากปัญหาริ้วรอยแห่งวัย ผิวหน้าของเธอยังมีร่องรอยของผิวหนังอักเสบ เป็นสิวและกระ เนื่องจากการดูแลรักษาผิดวิธีมาโดยตลอด การรักษาคุณหมอจึงเริ่มจากปัญหาสิวก่อน ทั้งเลเซอร์เปิดหัวสิว และกดหัวสิวออก ควบคู่ไปกับการทำ acne Treatment เพื่อลดรอยแดงจากสิว และเสริมการรักษาด้วยเลเซอร์ เอ็น ดี แยก ที่ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวหนัง เพื่อลดริ้วรอย กระชับรูขุมขน และกำจัดไรขนบนผิวหน้า ปิดท้ายด้วย Dermacool Treatment ที่ช่วยให้หน้าชุ่มชื่น กระชับตึงตลอดหนึ่งเดือน สาวโน้ตก็เหมือนเป็นคนใหม่เลยล่ะค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ปัญหาที่เคยเป็นเรื่องของริ้วรอยบริเวณข้างแก้ม แล้วก็บริเวณใต้ตาเนี่ยก็จางลงไปเยอะเลยค่ะ ของเขาดีจริง ๆ เลยนะคะสำหรับโครงการ Makeover ห้า สาว ห้า ปัญหาผิว by ราชเทวีคลินิกนะคะ ก็สำหรับวันนี้รู้สึกพอใจมาก ๆ เลยค่ะ จนกระทั่งมีคนรอบข้างหรือว่าที่ทำงานเนี่ยทักเยอะมากๆเลยว่าหน้าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณโครงการนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าทางราชเทวีคลินิกเนี่ยก็จะมีโครงการดีๆแบบนี้ต่อๆเนื่องไปนะคะ
ถึงสาวน้อยคนที่ ห้า น้องหญิงอายที่ไม่มั่นใจและกังวลกับรูปหน้าที่ไม่ได้สัดส่วนของเธอ คุณหมอบอกว่าสาเหตุมาจากกล้ามเนื้อของเธอนั่นเอง จึงเริ่มทำการรักษาด้วย เอ็ม เอ็ม ที หรือ Muscular Modulation Technique โดยการฉีดสารโบทูไลนัมท็อกซิน หก เข็ม เพื่อปรับกล้ามเนื้อให้เล็กลง ให้รูปหน้าเรียวมน และดูสวยงามขึ้น ซึ่งจะเห็นผลใน สองถึงสาม เดือน ตามด้วยทรีทเมนต์บำรุงผิว และผลิตภัณฑ์อีกมากมาย ทั้ง เอ เอช เอ Moisturizer และครีมกันแดด ครั้งนี้นอกจากรูปหน้าที่เรียวเล็ก ยังได้หน้าใสเด้งเป็นของแถมด้วยค่ะ
จากการที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากค่ะ ทั้งทั้งคุณหมอทั้งพวกพี่ๆทีมงานให้การดูแลเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจกับผลลัพธ์ตอนนี้มากค่ะ จากที่แบบรูปหน้าไม่ค่อยได้สัดส่วนนะคะ ตอนนี้ก็แบบก็ได้สัดส่วนมากขึ้นแล้วแล้วแบบมั่นใจมากขึ้นค่ะ ต้องขอขอบคุณโครงการ Makeover ห้าสาว ห้า ปัญหาผิว by ราชเทวีคลินิกมากๆนะคะ ที่ทำให้วันนี้อายได้มีรูปหน้าที่กระชับแล้วได้สัดส่วนมากค่ะ
นับเป็นของขวัญที่วิเศษสุดเลยนะคะ ทั้งห้าสาวดูดีและสดใสอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะค่ะ ผิวพรรณที่สดใสและความมั่นใจแบบนี้ คุณก็สามารถสัมผัสได้เช่นกันนะคะ ที่ราชเทวีคลินิกทุกสาขา ดูแลตรงจุดสวยตรงใจค่ะ